ดีมากๆ วันเดียวก็คือขึ้นแบบ หนึ่งแสนวิวเลยอะไรเงี้ยก็ดีใจมากๆเลย แล้วก็มีแฟนต่างชาติอะไรเงี้ยชื่นชอบค่อนข้างเยอะมากๆเลยอะไรเงี้ยค่ะ
อืมแล้ววันนี้จะ อี พี สองแล้วเป็นไงบ้างตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นตื่นเต้นนะ เพราะว่าจริงๆมันมันเหมือนปกติเราจะตื่นเต้นแบบการเปิดถูกไหมคะ ซึ่งปกติ อี พี เอ่อ YDestiny เนี่ยมันแบ่งเป็นคู่ละสอง อี พี เราตื่นเต้นทุก อี พี เลยว่าแบบมันจะเปิดมาเป็นยังไง คนดูจะชอบไหม เพราะว่ามันจะค่อนข้างเปลี่ยนอารมณ์เปลี่ยน mood ความรู้สึกนิดนึงอะไรเงี้ยค่ะ
อืมแล้ววันนี้พาน้องๆมาทำกิจกรรม Disney Love มันเป็นเป็นกิจกรรมเกี่ยวกับอะไรคะ
ใช่ จริงๆ แล้วอะค่ะเป็นกิจกรรม ซี เอส อาร์ เนอะซึ่ง YDestiny อะค่ะได้แบบลงทุนเออเขาเรียกว่าอะไรร่วมทำบุญหมอน ห้าร้อย ใบอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เอาเงินทั้งหมดนะคะไม่หักณที่จ่ายเลยเนี่ยไปทำบุญให้กับมูลนิธิค่ะ
อืมได้ข่าวแว่วๆมาว่าตอนนี้ทาง Copy A จะมีทำหนัง
ใช
เรื่องอะไรเอ่ย
่ เออเราจะทำ YYY The Movie ค่ะ ปลายปีนี้คิดว่าทุกคนน่าจะได้ดูพร้อมกันแน่นอน
อืมเรื่องราวมันจะพัฒนาจากเดิมยังไงบ้าง
โอ้โห บอกเลยว่าเรื่องราวเนี่ยมันแบบคุณคิดไม่ถึงแน่นอนว่า YYY จะไปสุดได้ขนาดนี้ ถ้าเกิดสมมติว่าคุณดูตั้งแต่ซีซั่นหนึ่งเนาะตอนจบของเราเนี่ยไปขึ้น ยู เอฟ โอ นะ YYY มันฟินนะเนี่ยก็เป็นไวรัสไอต้าขึ้นมา และลองดูว่า YYY The Movie เนี่ยบอกเลยว่าต้องเล่นใหญ่กว่าเดิม แล้วก็จัดเต็มกว่าเดิมแน่นอน
แล้วสำหรับหนังเราจะมีเพลงให้ได้ฟังอีกไหมคะ
มีแน่นอนอยู่แล้ว ถ้าเกิดสุแฟนๆก๊อปปี้เอเนอะจะรู้เนอะว่าแบบเราจะปล่อยเพลงออกมาตลอดอยู่แล้ว ซึ่งบอกเลยว่าเพลงม่วนแน่นอน แบบเซิ้งกันสุดฤทธิ์
อืมแล้วยังจะเป็นนักแสดงชุดเดิมหรือมีเพิ่มเติมใครอีกไหมพอจะไกด์ได้ไหม
เออเป็นนักแสดงเซตเดิม แล้วก็มีนักแสดงเพิ่มเติมแน่นอน แบบว่ามีนักแสดงหลาย ๆ คนเนอะก็แบบ ดี เอ็ม มาแบบเรียกร้องมาว่าผมอยากเล่นเรื่องนี้มากเลยอะไรเงี้ยแบบขอขอแบบไปเล่นได้ไหมอะไรเงี้ยเพราะซึ่งว่าก็คิดว่ามีนักแสดงใหม่ ๆ เยอะมากๆแน่ๆอะไรเงี้ย
แล้วตอนนี้เรามีแผนเปิดกล้องยัง
จริง ๆ มีแผนไว้ประมาณเดือน แปด ประมาณเดือน แปด ที่จะออกกล้องเรื่องนี้อะไรเงี้ยค่ะ
อืม
รอน้องทะเลแบบถ่ายแบบ Sing Again จบก่อนอะไรเงี้ย
อืมอ่ะสุดท้ายแล้วทาง Copy A เองอ่ะมีผลงานอะไรที่จะให้แฟนๆชมหลังต่อจาก YDestiny อีกบ้าง
เอ่อตอนนี้นะคะก็เดี๋ยวจะมี The Candy นะคะที่ได้น้องคิมคอปมาเล่น แล้วก็จะเป็นแอบหลงรัก มีพี่เจตคนกลางนะคะ แล้วปลายปีก็มี YYY แล้วก็จริง ๆ มีอีกประมาณ สามถึงสี่ โปรเจกต์ที่ยังเปิดเผยไม่ได้ด้วย
อื ม สุดท้ายแล้วให้ฝาก YDestiny ด้วยค่ะ
ยังไงก็ต้องขอฝาก YDestiny ด้วยนะคะ ทั้งหมดมีทั้งหมด เจ็ด เจ็ด เรื่องนะคะ เจ็ด สไตล์เลยจริง ๆ ว่าพวกเราทีมงานนักแสดงทุกคนตั้งใจทำกันมาก ๆ เลยไงก็ฝากคนดูด้วยนะคะ ถ้าสงสงกรานต์นี้ไม่มีที่ไปไหนก็ดู YDestiny ได้เลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
อินเสิร์ต กล้องนู้นก่อนกล้องไหนก่อนกล้องนี้ก่อน
ถ่าย
อินเสิร์ต